สวัสดีครับ น้องๆชาว Roblox ทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมาทำการสุ่มตู้ ของอีเวนต์ วันโกหกนะ พี่ได้ไปฟาร์มมาแล้วครับผมทั้งหมด สองพัน โทเค็นนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้กันครบหรือเปล่านะครับผม หวังแค่ตัวรับอย่างเดียวแหละ เพราะได้สกรีนมาแล้วก็ มันมีหลายแบบให้เราเลือกใช้อยู่แล้วอะหลักๆในเล็งตัวละครนี่เลย สามตัวนะในตู้ใหม่ วิธีการหาโทเค็นทำยังไงบางคนน้องๆอาจจะยังไม่รู้นะครับผม วิธีการได้คือได้จาก quest นะ นี่ มันจะอยู่อันสุดท้ายนะครับผมนี่ที่เป็น event quest นะ เคลียร์ quest อะไรก็ได้ทุกๆสิบ wave ทุกๆสิบ wave นะครับผมทุกๆสิบ wave เราจะได้โทเค็นสามครับ สามโทเค็นอันนี้พี่ก็ฟาร์มมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน wave อะหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบ wave แล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะสุ่มครบหรือเปล่านะไปไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าอย่าได้รอช้า วันนี้ก็มีกองเชียร์บ้างนะนิดหน่อย ไปเลยดีกว่า ได้ได้สามนี่คือจบนะเพราะว่าไอไอพวก แอล อาร์ มันการันตีอยู่แล้วถ้าครบถ้าถ้าสุ่มครบสองร้อยนะมันการันตีอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีการันตีแล้วแต่ดวงคน อืมโกโจมาก่อนเลยอันนี้คือโกโจตุ๊กตานะ อันนี้พี่ก็ได้ทำการปิดแอนิเมชันไว้นะครับผมสำหรับน้องๆบางคนที่งงว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีตัวอะไรสู้กันฉากแอนิเมชันตอนเปิดกาชานะอันนี้พี่ปิดไว้ มันจะได้ไวนะ อืม skip อย่างรวดเร็วไปก่อน จะได้ไหมเนี่ยรู้สึก แม่งแม่ง ใครที่บอกยังสุ่มไม่ได้อะ ตามเยอะๆนะอันนี้พี่ฟาร์มมา เต็มที่เลยอ่ะ อันนี้ก็ เอ เอฟ เค ประมาณวันหนึ่งมั้ง เอ เอฟ เค ประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวันนิดๆไม่ถึงวันหรอก เกือบๆแบบว่า คอมไม่ได้ใช้ทำอะไรเราก็ เปิดทิ้งไว้โอ้ยมีน้อง ดี เค ให้กำลังใจด้วย ออกแต่ ออกแถวเดียวกับตัวที่ต้องการอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ตัว เอ้ยอ๋ออันนี้สกีเห็นไหมอันนี้ออกง่าย เนี่ย แอล อาร์ เนี่ย สกรีน แอล อาร์ นี่เป็นสกรีนของแกมมี่นะเป็นสกรีนของแกมมี่ เนี่ยมันอยู่แถวเดียวกันนะแต่ทำไมมันไม่ออกตัวรับ สาธุครับผมน้องสอน ได้ก็จบจบไวอะ จะได้หรือเปล่าเผลอๆเผลอๆหมดหมดนี่อาจจะไม่ได้ก็ได้นะน้องแบงค์ขอบคุณมากครับผมสำหรับกำลังใจดีๆขอไม่ซ้ำก็โอเคขอขอให้ได้อะแต่ซ้ำก็ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าหมด สองพัน เนี่ยขอขอให้ได้อะโอ้โห double โกโจอื้อหือเค็มเค็มอ๋ออันนี้น้องแมวอาเนียขอให้พี่ได้ทรายใช่พี่ก็อยากได้ตัวกระดูกอยู่เหมือนกันตัวนี้จะเป็น skin ของแมวนะที่อยู่ในตู้ แอล อาร์ ตู้ธรรมดาพอ อี โว แล้วมันจะกลายเป็นแม่ยอยเป็นแม่ของอาเนียอ่ะอันนี้การันตีแล้วนะทุกๆการันตีเราจะมาคลิกดูอย่างช้าๆแล้วกันโอ้โหซ้ำเลยเห็นไหมซ้ำดูแบบจุใจสำหรับคนขี้เกียจฟาร์มแต่อยากสุ่มนะดูคลิปพี่ไปพังๆได้แบบเช็คความเกลือว่าตัวเองสุ่มไปแค่ขนาดนั้นแล้วยังเกลือพอหรือยังอะไรเงี้ยน้องๆสุ่มได้กันสุ่มหมดไปกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆรับรู้ได้นะเขาจะได้รู้ไงว่าเออเราไม่ได้เกลือแค่คนเดียวยังมีคนอื่นที่เกลือเหมือนเราอยู่พี่มาอัดคลิปนี้ก็เพื่อให้น้องๆได้รู้เลยว่าต้องเสียเยอะขนาดไหนอ่ะกว่าจะได้มันมาวันนี้มาดึกหน่อยนะกองเชียร์เลยน้อยไปหน่อยจะได้หรือเปล่าเนี่ยอืมพูดคุยกันได้ถึงไม่ได้เล่นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรพี่เล่นหลายแมปอยู่พี่ซุ่มเล่นหลายแมปอยู่เหมือนกันอ้าวลิกโลมา <laughs> สกินอันนี้เป็น skin ไอดอลนะครับผมเผื่อบางคนสงสัยว่าเอ้ยมันเป็น skin อะไรมันเป็น skin ไอดอลนะเนี่ยมันเป็น skin ไอดอลนะครับผม เอ เอฟ เค หาตุ๊กตาเหรอพี่ เอ เอฟ เค อยู่ใน Infinity ครับผมใช้วิธีใช้โปรแกรมเดียวกันเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะจะดูของด่านไหนอะจะดูของมังกรหรือจะดูของหาตุ๊กตาเราต้องพยายามทำตามกระแสใช่ไหมอันนี้การันตีละต้องพยายามทำ เอ เอฟ เค ตามกระแสใช่ไหมมันแล้วแต่ทีมอะทีมมันไม่เหมือนกันนะบางทีก็แบบใช้ตัวง่ายๆก็ได้นะฟาร์ม wave น้อยๆเอาฟาร์มอย่างเงี้ยแกมมี่ออกบ่อยจัง แกมมี่ออกสามตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่กำลังหาตัวรับอยู่เล็งหาตัวรับอยู่เนี่ย ดูดิเหลือพันโอ้คลิปนี้น่าจะยาวแน่เลย งั้นกดไวๆเลยแล้วกันเร่งรัดเร่งรัด เมงูมิโอเคอยู่ได้อยู่ถ้า เอ เอฟ เค ในโทรศัพท์พี่แนะนำว่าใช้ตัวพวก summon ดีกว่า อุ๊ยนี่ไง มาแล้ว นี่ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย มาแล้วว่ะ ประมาณ ประมาณ เกือบสี่ร้อยได้ปะนี่ตัวนี้ที่พี่หาอยู่พอดีเลย นี่อันนี้พี่ขาดอยู่อันนี้พี่ขาดแค่ตัวนี้แหละตัวเดียว จริงๆพี่ขาดแค่ตัวนี้เดียวไม่ซ้ำเลยนะไม่ซ้ำเลยนะเอาจริงๆดูดิสุ่มไปประมาณเกือบห้าร้อยเอง ได้มาละ เจ้าโคกระดูก ตัวที่พี่ตามหาอยู่เพราะว่าตัวอื่นพี่สุ่มครบแล้วแหละ รถตู้พี่ก็ทำได้แล้วแล้วพี่ก็มาอีโวแล้ว รถตู้ก็อีโวมาแล้ว เห็นไหมพออีโวแล้วจะมีไฟสีแดง แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ก็อีโวมาแล้ว เห็นไหมเอฟเฟกต์อลังการ เป็นไปไม่ได้ดูไว้เป็นนะ สุ่มไม่ซ้ำสักตัวนะดูได้เลยพี่ไม่ได้พี่สุ่มมันไม่ซ้ำสักตัวเลยตัวรับดูเห็นไหมศูนย์ เป็นไงโชว์ดวงตัวเองศูนย์ แล้วก็แซนอีกศูนย์โอ้โหครบหมดแล้วอีเวนต์จบแล้วนะเนี่ยจริงๆจบคลิปได้เลยปะ หรือจะสุ่มให้หมด สุ่มให้ดูแล้วกันว่า ต้องหมดเท่าไหร่กว่าจะได้ครบทุกตัวนะสำหรับบางคนที่จะแบบ คิดว่าแบบมีแค่สองสามร้อยแล้วสุ่มอะไรเงี้ย ดวงดีจัด โอเครู้สึก โล่งละ ทีนี้ก็สุ่มแบบไม่ต้องหวังอะไรมากละ ใช่ถ้าออกซ้ำคือแบบ คิดหนักเลยนะเพราะทุกตัวพี่ครบหมดแล้วแหละ พี่ขาดแค่ตัวนั้นตัวเดียว แต่ดีที่มันออกไอ้ตัวนั้น ออกไอ้ตัวแซนอะตัวแซนพอดี ตัวทรายเนี่ยครบ ครบละบรรลุละอีเวนต์นี้ ไม่เหลืออะไรละ ต่อไปพี่ก็เดี๋ยว พอสุ่มเสร็จสุ่มหมดนี่นะไม่รู้ว่ามันจะมันจะนานแค่ไหนนะเดี๋ยวพี่ไปกอคลิปให้น้องๆแล้วกันน้องๆที่มาที่หลังอะ เดี๋ยวเราจบอันนี้เดี๋ยวพี่จะพาสมาชิกไป นั่งอีโวตัวแล้วกันนั่งต่อทำต่อในไลฟ์ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ดูให้นะน้องดีเคใจเย็นนะ ที่ดีๆผม ที่ดีๆไม่ได้เล่นเลยพี่อะ เอ้ยอ๋ออันนี้สกรีนนะอันนี้เป็นสกรีนโกโจแซนใส่สกรีนโกโจ ลองดูสิใส่สกรีนแล้วเป็นยังไง อันนี้โกโจร่างตอนที่แบบ สิ้นใจไปแล้วหรือเปล่า โกโจตอนสิ้นใจ เฮ้ย รู้สึกมีพลังเลย สุ่มให้หมด สุ่มให้หมด ช่องปลอมอ่ะ ของจริงนะ ของจริงกับเกลือมาเยอะแล้ว เนี่ย การสุ่มตู้แบบนี้ไม่ค่อยเหมือน ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเหมือนตุ่ม สุ่มตู้มังกรเท่าไหร่ ตู้มังกรมันสามารถแบบกดรัวๆได้ไง อันนี้มันกดรัวไม่ได้อะ เห็นไหม มันคลิกแล้วมันต้องรอแอนิเมชันอะ สุ่มครบแล้วอะ ทำอะไรต่อดีอะ น้องฟูจิยุ <laughs> สุ่มครบทุกอย่างแล้วอะ รอหอคอยรี รอหอคอยรีแล้วไม่ค่อยมีอะไรกัน ยังอัดอยู่ครับผม ยังสุ่มหมดนี่ก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวพี่ ค่อย ค่อยจบคลิป เพราะว่าจะได้ดูว่า การที่เราจะสุ่มครบทุกตัวมัน สองพันอะมันพอไหม จะให้ ให้น้องๆดู อ่า มาอีกแล้วนะ อันนี้มาอีกแล้วนะ นี่ตัวที่สองนะ เนี่ย ถ้าได้รถตู้อีกตัวนึงก็คือเท่ากับว่าลายนี้สุ่มไม่ สุ่มไม่ซ้ำเลยนะ ภายในสองพัน โอเค มาอีกแล้ว ถ้ารถตู้มาอีกก็คือไม่ซ้ำ ออกดีอยู่ ซ้ำอย่างละตัวก็ได้นะ โชว์ โชว์ความแบบ โชว์ความดวงดี อุ้ย แกมมี่นี่ออกดีจัด แกมมี่นี่ออกดีดี อุ้ย ลิกโลออกเงี้ย ชูคุนะไม่ออกเลยอะ อ่ะ ซ้ำ ไม่จริงนะ อันนี้ไม่ชื่ออะไร บูชิดเหรอ อ่ะ ตัวนี้ซ้ำ เริ่มมาแล้ว <laughs> เอา ลิกโลอีกแล้ว อันนี้กดแบบสุ่มไวๆนะ จะได้แบบไม่เหงา รอดูเลยแซนหรือจะเป็นรถบรรทุก <laughs> ตัวจริงครับผม พี่แป๊กตัวจริงครับ เอ แอล เอส พี่ก็เล่นอยู่นะ ยังไม่ได้แชงคูดเลยอ่ะ พี่ก็ฟาร์มอยู่นะ พี่ลงแต่ rate ห้าดิ rate หกลงไม่ไหว มันโซโล่ไม่ไหว ไม่มี buff ดี ต้องไป test ต้องไป test เออนี่ไงซูคุนะออกแล้ว L แอล อาร์ นี่ครบหมดแล้วนะ แอล อาร์ ครบหมดแล้ว ตัวรับนี่เหลือเหลือบรรทุกรถบรรทุกอีกแค่อันเดียวนะ ก็เท่ากับว่าคุ้ม ตัวจริงไม่เกลือ เกลือมาก่อนหน้านี้แล้ว โอ้โหแดงออกเพียบ สุ่มไปด้วยเล่นไปด้วยเพลินๆโหสิบสามนาทีละ คลิปค่อนข้างนาน สุ่มได้สักถ้าสุ่มได้รถบรรทุกอีกสักคันหนึ่งน่าจะ น่าจะเอ้าสกรีนอันนี้สกรีนนะดูด้วยดีๆบางคนสุ่มได้รูปเสื้อนี่คือสกรีนนะครับผมไม่ใช่ตัวละครนะ ได้มาไว้ก็ดีครับคิมสันมังกร ถ้าแบบเบื่อๆแล้วก็ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้เพราะอีเวนต์ยังอยู่อีกนาน อย่าไปฝืนลงมากครับทุกด่านอ่ะอ้าวแกมมี่นี่มาห้าตัวหกตัวได้มั้งเนี่ยอย่าไปฝืนลงครับอันนี้พี่ก็พยายามฟาร์มวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ย ฟาร์มฟาร์มสะสมมาแล้วก็มาสุ่มสุ่ม เราอย่าไปกดดันมันมากไม่ได้เราก็สุ่มมันไปสุ่มฟาร์มสุ่มไปเรื่อยๆเล็กน้อยไปเล่นด่านอื่นบ้างเล่นอะไรบ้างปรับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับถ้าไปกดดัน ไปเพ่งสมาธิให้มันสนใจมันมากๆเวลาเราไม่ได้เราจะ รู้สึกไม่ค่อยดีกับมันเท่าไหร่ อ้าวรถบรรทุกมาครบแล้วนะอันนี้ครบแล้วนะนี่คือรถบรรทุกนะเห็นปะ ครบแล้วนะ จริงๆไลน์นี้ เนี่ย ไลน์นี้สุ่มได้ครบทุกตัวเลยนะไม่ถึงสองไม่ถึงพันด้วยนะเพราะว่าเราเริ่มมาที่หนึ่งพัน สองพัน หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดใช่ปะ ไม่ซ้ำเลยซ้ำอยู่ซ้ำสองตัวอันนี้ซ้ำนี้สองตัวอันนี้หนึ่งตัวอันนี้หนึ่งตัว ใครที่จะสุ่มก็เตรียมมาประมาณสักพันหนึ่งก็ได้นะพันหนึ่งก็ครบทุกตัวละ พี่ขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ สำหรับ ไอ ดี พี่ ถ้าพี่จะแนะนำให้น้องๆแบบ อยากได้ทุกตัวอย่างเงี้ยพี่แนะนำให้น้องๆเตรียมมาคนละประมาณ หนึ่งพัน นะน่าจะโอเค หนึ่งพัน น่าจะโอเคอยู่นะครับผมในการสุ่มรอบนี้ขอบคุณน้องๆที่คอยให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับผมได้ยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ทำออกมาให้เป็นดูแบบ แนวทางในการแบบต้องเตรียมเท่าไหร่ถ้าเรายังสุ่มสุ่มไม่ถึงพี่ก็อย่าเพิ่งท้อนะ เออดูคลิปพี่ไว้เป็นกำลังใจในการสุ่มแล้วกันว่ามันต้องสุ่มเยอะๆงั้นพี่ขอตัวไป อีโว แซนก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ